พี่แนตตี้เจอแล้วผู้จัดเนี่ยนะ เจอสองแสบเข้าไปคือแบบ นางแสบอะสองคนนี้คือแบบ พี่แนตตี้ก็เอ็นดูเออได้แบบ วิตามินซีไป ขนาดไม่กล้าขนาดอายนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคนโก้บอกเออไม่รู้จะพูดยังไงดี แต่เขาน่ารักกันมาก บอกเลยสองแสบนี้เขาน่ารักกันมากคนโก้นี่แบบว่า เอาจริงๆคอนเมื่อคืนนี้มีมี feel แบบเหมือนห่วงน้องหน่อยๆอืมมันห่วงแบบ feel มันแบบว่า ก็ไม่รู้สินะดูเอา อยากดูเต็มๆซื้อคอนนะจ๊ะทุกคนจ๋า บุ๋มก็จะเอาแค่แบบนิดๆหน่อยๆมาให้ดูเอาแค่ช่วงที่น้องพูดคุยกันมาให้ดูเฉยๆช่วงร้องเพลงก็ทุกคนต้องไปซื้อคอนนะจ๊ะ อ๋อเขาน่ารักกันมากทุกคนบอกเลย ไปซื้อเหอะไปซื้อ อันนี้มันเป็นแค่พวกน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ไปแอปฟ้าไปซื้อกันได้ เขาน่ารักกันมากแสบแกงพี่แนทอืม ปะผัวมาเลยเนี่ย ขนาดอายเนี่ยแนตตี้อายนะเนี่ยถ้าไม่อายจะขนาดไหนดูธนดลมองแบบว่า คือแบบอืมนะ หมดคำจะพูดอ่ะหมดคำจะพูดไม่รู้จะพูดยังไงดีไปไปถึงกับยื่นไมค์ให้ไปไปถึงแบบ ให้ไมค์เลยจ้ะอายนะเนี่ย ขนาดอาย อายมาก ธนดลถึงขั้นแบบ ไม่รู้จะเอ็นดูใครอืมนั่นแหละดูความอายพี่นัตตี้แล้วกันเนาะ
เสียดายจัง ยังก่อน โอ้ยประกอบผู้จัดงานซะเนาะ
เราอยากห้อง
มาห้องออกมานี่
มาห้องมา
ออกมานี่ ไอเอกกลับมา
อยากห้องก็มาห้องมา
ไปนี่
ร้องบ่เป็นโอ้
เห็นผู้ชายหลายสิเดือสิดา
ไป ไอ้ร้องบ่เป็น
เห็นผู้บ่าวพม่าหลายอยากขึ้นมาให้เขาเห็นหน้า
อู้ตายแล้ว เธอเอาสิเธอสองคนสิเป็นแดนเซอร์ให้ไอ้บ่
อย่ามาจะของอยากเต้นเองอยากให้ผู้บ่าวเขาเห็น
บ่ดอก
ยืนดีๆเอา
โอ้ลองมาเป็นเด้ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยไอ้ได้บ่ได้บ่ตำรับนอนอบ่ดอกว่าวันเชิญเรามาพบสอนวันวันได้เอ้ยอยากได้อีลีป๋าเมียพี่มาเลยสิพา สิทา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 เด้อไอ้เอ้ยเข้าไปป่าเมียมา นะจ๊ะ ซอยซอยพี่น้องฟังซอยขอเสียงดังๆให้นุกไปกันแล้ว อีกรอบนึงป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยไอ้ใจบ่ใจบ่รับรับรอรอรออยากว่ามันเชิญรับรับคนสอนมันก็ดีไอ้เอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสีทาสีทาสีทาเชิญสีทาเสียเด้อดอกเอ้ยเฝ้าไปป่าผัวมา พอพอพอ พอแล้วลองมาได้เราดอกอะไรพวกนี้
ผู้ใดเอาเหล้าให้แล้วกินสู่ ฮะ
อู้ตายเราอยากอายคนคักคนนี้
กินย่ำใดได้เห็นผู้ใส่บ่ได้คนลุกคนชัน
อยากอายคนดิ
เพลงไหนที่เราเขาเบอร์
โอ๊ยไปอย่าว่าไปทั่วทั่วเว้ย อยากอายคนพอเลยโว้
อย่าบอกไปทัวร์อยากอายคนอยากเอ้ยอยากอายคนทำเมียมันเลยทำเมียมันเลย
โอ้
แมนอยู่ดอกแมนอยู่ดอก
ย
โอ้ย
แมนอยู่ แมนความนุกอยู่
แม่ยังเอกมันยังเอก
นั่นนั่นเห็นก็เป็นผู้ชายก็ไปอ้อยอาจจะอ้อยเขานั่น
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินความปลายไผ่ ผู้ใดมีใจนกไปขอเสียงมาแล้ว
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
แม่นยังล่ะ
สาวซ้ำน้อยบ่หูจักนุกปาย
เออ
ผู้ใดอยากได้ อ่ะพอพอ
โอ้ย
คิด ผิดขาดผิดขาดคิดไปผิดเอาไหม
ฉันกระถาฟังอยู่ได้เดี๋ยวนี้
แล้วลองเพลงยังไงแล้วลองเอาอย่างนี้จัง
โอ้ยบลงอยากอายคน
กูมันเงินเถอะเนาะ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เพลงอะไรไปที่เขา cover
อืม บอดออกอยากอายคน
เร็ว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 
อยากอายคน
กันว่าหลอกขาไม่ฟาดเจ้าอีหลีเลย
เสียตัวไอ้ผัวเขาคนแล้ว
ฮะ ฮะ เจ้าสีลองบ่หลอก
เอา ซื้อแพงไหม
ยังก็
เสียตัวไอ้ผัวเขาหมอลำ
เฮ้ย หาเอ้ย จะมันกระดีกระดาเห็นปะใจ เอาไปตั้งหนึ่งท่อนไป
อุ้ย อย่าว่าบักสร้างมึงอย่าเล่นให้กูเถอะ
บักสร้างเก็บแล้ว พุ่น เอาด้วยเอาเอาไป
อุ้ย
ไอ้ที่ทอมบอย
อู้ มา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 เอาหมอลำกับหมอลำสัน
เอาเอา
อาจารย์มา
โอ้ยเมาแล้วอยากร้องเพลงเว้ยเพิ่นนี่ไหม
อยากอายคนไหม บักเกินเด้อตัดหูเลย
ยังเกาะอยากอายคน
เอออยากอายคน
ไปไป เอาอันนี้ฟาดหัวกูจะบาดดู โอ้ไม่อยากรับรู้เรื่องเล่าแบบนี้ เอาไปยืนร้องเพลงเรื่องสุดท้าย
โอ
อ่า
้เอาเนื้อมาเบิ่งก่อนลืมแล้ว
ขันหันกลับมาอีกคอยเอาในฟาดหัวเจ้าอีหลีนะ ร้อง
เอาสิเอาสิเอาเอาเอาเพลงเดียวนี่ละแบบลองท่อนหนึ่งพ่อ
กันร้องไปที่หลา
โบก <laughs> ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเพลงไหมเพลงนี้ลองไปแล้ว เพลงไหม
โอ้ยเก็บกดเด้เนี่ย
บ่ได้เก็บกดบ่ได้เก็บกด
เอาตรงเด้อลองเพลงนี้ป้าเมียว
เออ เอาละเอาละซ้ำนี่ละพ่อแล้ว
อยากได้ผัวอยากมีผัวอยากได้ผัว
นกนกลองเพลงวันวัยรุ่นให้ไอ้ฟังนะ
เอาจะเป็นบ้าที่ คอยก็ลองไปตั้งแต่แรกๆแล้ว
เอาหน่อยนึงหน่อยนึงอะนะไอ้เราถาฟังอยู่ข้างหลังนะ
คอยลองไปแล้ว
โอ้ <laughs> ว่าขอยอยากอายเด้อ
ลองเพลงหนึ่งแล้วจะให้ลงเร็วๆไป
ไปครับไอ้ขอโทษซ้ำนะไอ้จำเนื้อบ่ได้
โอ้ย จะขึ้นมาอย่างเขาก็ต้องเหลียวนี้ นั่นเกี่ยวนี่
ใจเย็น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 
อยากตีอะไรอยากของนี่
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเนื้อก่อนนะ โอ้ยอยากอายคนเด้ ขอเสียงให้นกไปนะจ้า
รอบที่สี่ ก็เจอกันลงไปรอบที่สี่
บ่แม่นหยัง ไปหาใหญ่ไม่พัชรีได้ติดมาเนี่ย
เปิด
ปลาคอยมาเลยพะนะ
เปิดเนื้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคอร์ดแป๊บนึงขออภัยหลายๆเด้อ
ยืนอยู่นานี้
ไม่อยากกินเวลาหลายปานใด
เปิดคอร์ดยัง
เอาจำเนื้อบ่ได้
จำเนื้อว่าได้
เสียตัวไอ้ผัวเขา
ไปเอาขาไม่มากูจะฟาดหัวแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ถามเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดคอร์ดให้
ผู้ใดเล่นได้มาเนี่ย
อู้ แม่วัชราพรสมสุขจันโอมจันโอม
โอ้ไม่ บาทนี่แม่วัชราพร
จันโอมจันโอม วาสนาเกิดมา